สวัสดีครับ พบกับ Football News แหล่งรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล วันนี้อยู่กับ FNStory จะพาทุกคนไปดูการจัดทีมทีมของเวอร์จิลฟานไดค์กองหลังชาวดัตช์โดยมีข้อแม้อยู่ว่าห้ามเลือกเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกัน และจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกคือเอเดซอนผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ซึ่งก็ไม่แปลกใจแล้วครับว่าถ้าจะเลือกคนนี้มา เพราะว่าตอนนี้เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีมาโดยตลอด โดยฟานไดค์ให้เหตุผลว่า เออผมคิดว่าเขาคือผู้รักษาประตูชั้นเยี่ยม เรามีผู้รักษาประตูที่ฝีมือดีในฤดูกาลนี้มากกว่าฤดูกาลก่อนๆ แต่ผมคิดว่าเอเดซอนเจ๋งจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่าอลิสันคืออันดับที่หนึ่ง ต่อมาคนที่สองราป็อก และก็เป็นอีกหนึ่งคนจากทัพเรือใบสีฟ้า ซึ่งในฤดูกาลนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเมื่อเขาได้ลงสนาม มีช่วงหนึ่งที่แมนซิตี้เป๋ไปก็เพราะว่าลาป็อกได้รับอาการบาดเจ็บ โดยฟานไดค์ให้เหตุผลว่า เออเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสำคัญต่อทีมขนาดไหน เขาคือกองหลังชั้นยอด นั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกเขานั่นแหละครับ คนที่สาม เควินเดอบรอยน์ ก็ถ้าหากจะเลือกแข้งที่ดีที่สุดในโลกก็ต้องมีชื่อเขาแน่นอนแหละครับ และก็ไม่แปลกใจที่ฟานไดค์จะเลือกเขาเข้ามาติด โดยเหตุผลของฟานไดค์ให้เหตุผลว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากถึงเควินเดอบรอยน์นอกจากจะเป็นคนดีแล้ว เขายังเป็นสุดยอดนักเตะอีกด้วยนะ คุณเชื่อผมไหม คนที่สี่ซอนเฮืองมิน แข้งโฉมขาวที่เป็นที่จับตามองจากคนทั้งโลก เพราะด้วยฟอร์มและผลงานของเขาคือดีมากๆ โดยฟานไดค์ให้เหตุผลว่า เขามีความรวดเร็ว แข็งแกร่ง เขาทำให้กองหลังที่ต้องเจอกับนรกในสนาม เขาจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา ผมจึงเลือกเขานั่นแหละครับ เป็นเหตุผลหลักๆเลย และคนสุดท้ายปีแอร์โอเบลิกโอบามิยังสำหรับคนนี้เขาคือกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันและในฤดูกาลนี้เขายังโชว์ฟอร์มได้สุดยอดดีกระจุยกระจายเป็นกอบเป็นกำ โดยฟานไดค์ให้เหตุผลว่า เออเมื่อดูสิ่งที่เขาทำมาตลอดฤดูกาลนี้ เขาและลากาเซตคือคู่หูที่อันตรายมากๆเลยนะครับ คุณเชื่อผมไหม สำหรับวันนี้หากว่าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ